ขอแค่มีปืน
มีแววอีกแล้วมีแววอีกแล้ว
ขอแค่มีปืนพอ เจอปืนปฐมพยาบาลแม่งเอ้ย
น็อกหนึ่งพี่น็อกหนึ่ง น็อกสอง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง หมดตี้ สวย
สวย ที่หนึ่ง
ดาวไหม
ไม่ดาวเลยพี่
โอ้โห
ร้อยเก้าสิบพี่ตัวนั้นน่ะที่ยิงพี่อ่ะ
เยอะจังวะน่ะ โอเค ทำไมมันดุจังวะน่ะ แม่ง ตั้งไอ้วอทัน
มีตัวไกลด้วยตัวหนึ่ง บ้านฟาร์มดาวหนึ่ง ดาวสองเหลือหน้าพี่อะพี่ ดาวสาม
สวย
ตัวตะแนกกันหมดเลย เรียกกับใครนี่กับพี่ดีมครับ
อ๋อโฟเลย ไป ลุยกันต่อ
พี่เนี่ยตรงหน้าบันไดเลย เจอเลยพี่เจอเลย
จ้าเอ๋ เม็ดเดียว
สวย
นี่มันอะไรวะกำลังหนีเลยแม่งเอ้ย เรียบร้อยนะฮะ อืมแลกกระเป๋า ไอวอสโคปสี่สวย มา หาคนกันต่อนะฮะ เอ้ยมีคนยิงอยู่ข้างหน้า จุดแดงขึ้น
มาพี่มันเพิ่งโดดมาเลย
ไม่ใช่นะ วิ่งอยู่
นั่นไง อ้าววิ่งมาหาซะด้วย
โอ้ย ไม่โดน วิ่งวิ่งวิ่งหนีซะแล้ว โอ้วางกับดักระเบิดเต็มเลยนะ นี่ไง เต็มกระบาล
สวย
เรียบร้อยฮะ
ไม่มีคนชุบด้วยพี่
ใช่ใช่ ไอ้นี่มันน่าจะหนีมา
ใช่รอเลย
โดดเข้าวงไปเลยละกัน จ้าเอ๋
ดาวพี่อยู่ตรงรั้ว
สวย
สวย รถชักกระทะพี่
<coughs>
เอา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 โบกด้วยโบกด้วย
โบกด้วยนะน่ะ วี เอส เอส ด้วยนะน่ะ นี่ไงโบกรถเหรอ
โอ้โห <laughs>
เต็มหัวเลยเมื่อกี้นี้
เฮ้ย บนบ้านฟาร์มพี่
น่าจะวิ่งนะ วิ่งไปตู้ชุบหรือเปล่า
อยู่บ้านไม้อ่ะโดนสองเม็ด
โอเค น่าจะตายแล้วแหละ เหมือนบนบ้านกลางก็มีนะ
ไหนแล้ววะ อยู่เนินพี่อยู่เนินอยู่เนินเนินซ้ายมือแล้วหกสิบห้า
โอเคฮะ
ดาวหนึ่ง
เมื่อกี้นี้เหมือนได้ยินบ้านกลางเลย บ้านกลาง จ้าเอ๋ น่าจะหนี
หายไปไหนวะ ที่ผมเห็นตอนแรกไม่ใช่ตัวนี้นะ
ใช่ใช่พี่ได้ยินบ้านกลางเนี่ย แต่มันหายว่ะ ต้องเปิดโดรนหาหน่อยแล้วแหละ นี่ไง อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย นี่ไง
ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
เฮ้ย อยู่โรงรถใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่
น่าอยู่ข้างใน
เรียบร้อย
สวย
หัวแตกกันเลยทีเดียว ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง บ้านโรงพยาบาล
สองเลยนะพี่
สองโอเค
ใต้บ้านโรงพยาบาลตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
ขึ้นชั้นสองละ ตาย
เฮ้ยนี่ ร้อยดาวหนึ่งเหลือบนบ้านพี่ เฮ้ยบนบ้านสองตัวเลยนั่นน่ะ
ดาวสองดาวสอง
สวย
สาวซะด้วย นี่แน่นี่แน
โอ้เหรียญโคตรเยอะสองพันห่ก นา เอ็ม จี
อ่ะ อุ๊ย อะไรวะ
เฮ้ย
กีนี้เกิดอะไรขึ้น
ใต้บ้านพี่ใต้บ้าน
เอ้ย เหวอเลยช็อตนี้นี้
พี่มันวิ่งออก
อันนี้ไปไหนวัยรุ่น ไงหัวแตก
สวย
อ่าอย่าสะกิดอย่าสะกิดนะวัยรุ่น
อยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> จริง
สะกิดมาล่วงเลยครับไม่มีเลยอ่ะมันน่าจะเพิ่งเกิดมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละเนี่ยมันขาดมานี่ละ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เปิดโดนแม่งเลย จะได้รู้
สวยเหลือเก้าคนละ ไม่รวมเราก็เจ็ด
อืม อุ๊ย นี่ไงวิ่งลงมาเต็มเลย สามสิบอยู่ตรงหินนะ สองตัววิ่งลงมาตัวหนึ่ง
โอเคพี่
ระวังเหลือหินตัวเดียว
สวย
ใช่วิ่งมานี่ก็เรียบร้อย
เพื่อนน่าแบบโดนบ้าน L บนยิงนะพี่ L สามอ่ะ
ใช่ใช่ มันเลยวิ่งมาทางนี้อะดิ
มันไอวอลอยู่ ใช่
ผู้สาวรักเพื่อนเรียบร้อย
เฮ้ย มันตีฝั่งปั๊มน้ำมันข้างบนนู้นเลยอ่ะ
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันพริก
ต้องอ้อมขึ้น
อืม ก็มีคนตั้งไอวอลอยู่ตรงที่ชุบด้วย
เดี๋ยวโดนป้อมอีก <coughs> มาแล้วโอเคสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ อืมฮึมฮึมฮ
อุ้ยึมันป้อมยิง
ม
ต้นไม้ดาวพี่
โอเคฮะ
เนี่ยบนป้อม
ต้องดันไปเอาแล้วแหละ ตอนนี้โดนหัวนัดหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยจะตาย
ผมผมลาดใครวะเมื่อกี้นี้ ในโรงงานไม่รู้ยิงตรงไหนวะ
ฝั่งป้อมนี่สองตัวนะพี่อยู่ต้นไม้กับอยู่บนป้อม
ตายตาย เกือบ
อุ้ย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 
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ บนป้อมรอก่อนเอาตัวนี้ก่อน
โอเคพี่
หวั่นไส้ละตอนนี้
หอนาฬิกาก็มี
โอเคฮะ
หายแล้ว เยอะจัดจัด
แม่งยิงแล้วแม่งหนียิก ไอ้บ้าเอ้ยไปไหนแล้ววะเนี่ย หายเฉย นี่ไงเจอละ ยิงได้ไหม
พี่ เจ็บมากเลยเม็ดเดียว
แตกละแตกละ เกือบตายแม่งไฮยาโตะน่าจะทำงาน
ไหวพี่
เกาะพังอีกแล้ว
โอ้ย เจ็บมาก
ถึงคิวตอบป้อมเนี่ยแหละ ถึงคิวป้อมละโอเค
ป้อมสองตัวพี่ ป้อมสองตัวแล้วก็ airdrop ซ้ายตัวหนึ่ง
ระเบิดยัดไปเลย
airdrop ซ้ายล่างเลย
โอเคฮะ
มันลงมาแล้วพี่อยู่ตรงไอ้บอลอะ
อืมฮึมฮึมฮึม
วิ่งมาต้นไม้ตัวหนึ่งพี่ เจ็บมาก เจ็บมากหนึ่งตัว
มันดาวหนึ่ง
ตัวอยู่ไอ้บอลพี่มันน่าจะโดนข้างล่างยิง
แตกแล้วแตกแล้วเดี๋ยวตัวเดียว
อืมโดนเหลือตัวล่างตัวเดียวพี่ อยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
หัวแตก แม่งเอ้ยเน็ตปิงอีก โอ เอส หลุดอีก โอ้โห โอ บี เอส หลุดอีก จบละ สวยทุกคนที่หนึ่งนะครับ
แชมป์แล้วคนดู
แชมป์ละนะครับผม
เคยี่สิบหกคิว
คิวอย่างเยอะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ยี่สิบหกคิวเลยครับคนดู
สิบสี่ สิบสอง ยี่สิบหก สวยเลยฮะ